จักขุมาโมหมลา กาโคสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมา
พมังคลังลาง พระเทวตาสัพพธรรมัง โสทีมวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาง พระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเต
ไปตรงไหนมาโอ้ย มันนี้มันเกิดจริงนะ โอ้ มาเดินตามใครล่ะ
นั่นเลย
คือไม่เสร็จเดินไม่เสร็จมันเป็นเด็ก
สาธุ แต่วันนี้ผมไปอบรม
พูดแบบว่างมาแล้ว
ว่างครับว่างครับ
7 โมงนิด
7 โมงนิดๆ
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อ ขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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  สาธุ